ตั้งโรงพยาบาลสนามจังหวัดบึงกาฬแห่งที่สองอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬโดยสังเกตดังนี้ นี้ สิบเอ็ด ราย มีผู้ป่วยติดเชื้อขอกลับมารักษาคือหนึ่งร้อยอาการไม่รุนแรงหรือมีอาการเล็กน้อย หลังได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลการดำเนินการจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ พวกเราทุกคนที่เป็นทีมอบจหนุนมาให้ แห่งที่หนึ่งที่เซกลาง ท่านนายกก็เมตตาช่วยสนับสนุนงบประมาณให้ก็ประมาณสักเก้าล้าน โรงพยาบาลสนามก็เช่นเดียวกัน
ด้วยค่ะ หัวหน้าส่วนทุกท่านแล้วก็คณะจากอบจ.บึงกาฬทุกคนค่ะที่มา แล้วก็เจ้าหน้าที่น้องพยาบาลน้องต่ายและเจ้าเขาเลือกมา ถูกจังหวะพอดีเลย เหมือนต้องจะทำอะไรให้คนบึงกาฬได้เป็นที่พึ่งที่หวัง ต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
ค่ะ บริษัทบึงกาฬเฟอร์นิเจอร์เจ็ดเจ็ดยนต์ค่ะ ให้การสนับสนุนที่ที่นอนสิบชุดราคา สี่หมื่น บาทค่ะ
ที่นอนแล้วผ้าห่มผ้าห่มไม่มี เดี๋ยวมีเนาะ เยอะนะครับ
ก็ให้มองว่าคน มันร้องเพลง สีมันสวยแล้ว
น้ำน้ำ ไม่ได้ทำที่ซักล้าง
อย่าติดเชื้อให้ครับ
คือมันมีห้องน้ำชายหญิงของทั้งสองฝั่ง
ค่ะ แต่ว่าฝั่งนี้จะให้ผู้หญิง
ไม่ไม่ไม่
แบบนี้ค่ะ
แต่ละห้องมันจะเพิ่มครัวฝัก ฝัก
แบบนี้เลย อันนี้เขาบอกว่ามันคืออะไร มันคือพลังงาน บอกท่าน
อาจจะมีอะไรอยู่นั่นก็ได้ มีคลื่นอาจจะมีคลื่น
สำหรับข้อมูลจังหวัดบึงกาฬล่าสุดนะครับ ถ้าเป็นวันนี้นะครับ เราจะมีผู้ป่วยยืนยันสะสมณปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า รายนะครับ รักษาหาย หกสิบสาม ราย เสียชีวิต หนึ่ง กำลังรักษาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายนะครับ ขอมารับการรักษา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ แล้วก็มีข้อมูลจอยมารักษาทุกวันนะครับ แต่ว่ายังเดินทางมาไม่ถึงนะครับ ที่ที่เห็นว่าที่ว่ารอเตียงประมาณ สามสิบแปด คนเกือบ สี่สิบ คน มีการติดต่อรอมาทุกวัน คือรถกำลังเดินทางมานะครับ ทำให้ยอดรวมในการรักษาณปัจจุบันนี้ทั้งในส่วนเคสที่เมตตาเข้ามารักษาและเคสที่เป็นนักข่าวของเราครับ สองร้อยหกสิบเจ็ด รายนะครับ ทั้งหมดครับต่อเลยครับ อันนี้เป็นข้อมูลเตียงหรือว่าห้องที่ทำการรักษานะครับ ไอ ซี ยู มี สาม เตียงนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้ครับ เตียงสีเหลืองก็คือเตียงผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางนะครับ ถึงยังไม่หนักมากก็คือรวมทุกห้องก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ห้องนะฮะ ห้องหนึ่งนี่ก็อาจจะ อยู่ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันอาจอยู่ได้ สี่ห้า คนก็ได้นะครับ ทำให้จำนวนห้องดูเหมือนจะน้อยแต่จำนวนผู้ป่วยจะจะได้มากกว่านั้นนะครับ เตียงสีเขียวก็คือเตียงผู้ป่วยไม่อาการไม่หนักหรือไม่มีอาการนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เตียงก็คือเตียงสนามนั่นเองครับ ซึ่งก็จะทำการเราเปิดที่โรงพยาบาลเซกานะครับ สามสิบ เตียงครับกำลังจะเปิดเตียงสนามคือที่ศาลากลางเอ่อที่หอประชุมศาลากลางวันนี้นะครับ อีกประมาณ หนึ่งร้อย เตียงครับ อาจจะได้มากกว่านั้นครับ ถ้าเราทำชั้นสองเสร็จก็จะประมาณ เกือบหนึ่งร้อยแปดสิบ เกือบสองร้อย เตียงได้นะครับ อันนี้อันนี้หนึ่งร้อยนี่คือแค่ชั้นบนนะครับผม ครับ ตอนนี้สถานการณ์คือเรามีคนป่วยที่ดูแลทั้งหมด สองร้อยสิบเจ็ด คนนะครับ ยังพอที่จะมี เตียงดูแลอยู่นะครับ แต่ถ้าหาก มีคนขอเข้ามารับการรักษาวันละสิบคน สิบคนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็ ก็จะไม่พอในอนาคตนะครับ จะต้องมีการขยายเตียงเพิ่ม หรือต้องทำโรงพยาบาลสนามเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันจะคนที่ป่วยมา จำนวนที่ป่วยมันกับคนที่หายไม่สัมพันธ์กัน มันจะหายน้อยกว่าป่วยครับ ดังนั้นต้องมีเตียงเพิ่มไปเรื่อยๆนะต่อครับ ตอนนี้เรามี แอล คิว หรือว่า Local Quarantine นะครับ จริงๆแล้วมี สิบเอ็ด ที่นะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ กระจายไปทั้ง แปด อำเภอนะครับ รองรับไปประมาณ สามร้อย กว่าห้องครับ ก็ห้องหนึ่งอาจจะนอนได้มากกว่าประมาณ ถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันก็นอนได้ สามสี่ คนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จำนวนผู้กักก็จะมากกว่าห้องที่มีอยู่นะครับ